ฟังนะโยม ทำแบบนี้บุญนั้น มันจะเกิดผลทันที ไม่ต้องรอ สวัสดีครับท่านผู้ฟัง วันนี้ครูกฎก็มีเรื่องราวดีๆที่จะมาเล่าให้กับท่านผู้ฟังได้ฟังกันนะครับ เข้ามาแล้วอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้กับช่องครูกฎ เรื่องราวที่ท่านผู้ฟังจะได้ฟังต่อไปนี้ เป็นความเชื่อส่วนบุคคลโปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟังด้วยนะครับ เมื่อเราทำบุญแล้ว แล้วเราไม่อุทิศบุญ บุญจะไม่ถึงทุกสิ่งที่เราปรารถนา แล้วทำไม บาปที่เราทำไม่ต้องอุทิศ ทำไมมันจึงให้ผลเรา ถ้าอย่างนั้นหมายถึงว่าบุญก็ดี กุศลก็ดีที่เราทำแล้ว ที่เราต้องอุทิศระลึกถึง เพื่อให้บุญนั้นมันเกิดผลไม่ต้องรอ เข้าใจหรือเปล่าจ๊ะ เหมือนผลบาป ทำไม คนชั่วทำแต่บาปกรรม ทำไมไม่เห็นผลแห่งกรรมนั้นมาเสวย เพราะเขา ทำในกรรมบาปในกรรมชั่วนั้น แล้วถามว่ากรรมดีที่เขาเคยทำมีไหมจ๊ะ อย่าลืมว่า ไม่มีใครเลย ที่จะทำแต่กรรมชั่วอย่างเดียว นั่นกรรมดีที่เขาทำไว้ มันยังมีกำลังอยู่ แต่เมื่อเขา ทำในกรรมชั่วมากๆ กำลังแห่งกรรมดีมันจะอ่อนตัวลง อ่อนตัวลง เมื่อมันอ่อนตัวลงแล้ว กำลังแห่งกรรมดี หรือว่าศีลของเขานั้นจะรั่วและบกพร่องลงเรื่อยๆ แล้ววิบากกรรมหรือกรรมชั่ว ที่เขาทำมา มันก็จะให้ผลเป็นของเผ็ดร้อนอย่างนี้ ไม่ต้องกลัวเลย ว่า ถ้าทำกรรมดีแล้วจะได้กรรมชั่วไม่มีหรอกจ้ะ แต่ก็มีอยู่ว่า แล้วทำไมถึงทำกรรมดี กรรมดีไม่สนอง อย่าลืมว่าขณะที่เราทำกรรมดีอยู่ อย่าลืมว่ากรรมชั่วที่เราทำ ใครจะรู้ได้บ้างว่าเราทำกรรมชั่วไว้มากเท่าไหร่ ใช่หรือเปล่าจ๊ะ บางคนบอกว่าใช้หนี้ไม่หมดสักที เพราะอะไร อ้าว ก็ต้องดูว่า ตนเราไปยืมมามากหรือน้อย ถ้าเรายืมมาก ดอกมากไหมจ๊ะ ดังนั้น อยู่ๆแล้ว โยมจะมาสวดมนต์ภาวนาแล้วบอกให้กรรมนั้น มันหมดไปทีเดียว มันไม่ได้ เหมือนอุปมาว่ากรรมชั่วเปรียบเสมือนความเค็ม อยู่ๆโยมค่อยๆเติมน้ำลงไป แล้วจะให้ความเค็มหรือกรรมชั่วนั้น มันลดหายไปทีเดียว ทำไปไม่ได้ เหมือนความทุกข์ที่เกิดขึ้น ทุกข์มันมีอยู่แล้ว เพราะเมื่อการเกิดก็ย่อมเป็นทุกข์ ไม่ทุกข์กายก็ต้องทุกข์ใจอย่างใดอย่างหนึ่ง แต่ถ้าวางได้ดับได้ทุกอย่างก็สุขอยู่ที่ใจ นั่นการที่โยมมาประพฤติปฏิบัติกัน ถ้าโยมมีความพอใจเขาเรียกว่ามีความสุขไหมจ๊ะ ถ้าเป็นความสุขอย่างนี้ ชื่อว่าเป็นการทรมานตนหรือไม่ แต่เป็นการทรมานกิเลสไหม ถ้าเป็นการทรมานกิเลส มาประหัตประหารกิเลส พุทธองค์ท่านบอกว่า ท่านสรรเสริญมิได้เป็นการกระทำบาปทั้งปวง แต่เรียกเป็นการทำความดีให้ถึงพร้อม ทำจิตให้ขาวรอบอย่างนี้ นั่น การที่โยมมีความสุขมีความพอใจยินดีในความเพียรอย่างนี้ อย่างนี้เรียกว่ากุศล เป็นการที่โยมมาฝึกจิต มาทรมานกิเลส ไม่ใช่ทรมานสังขารเข้าใจหรือเปล่าจ๊ะ เมื่อเรารู้ว่าในโลกนี้มีแต่ภัย ก็ควรเร่งทำคุณงามความดีไว้ให้มากๆ สิ่งที่สำคัญ ถ้าโยมจะปลอดภัย ในภัยทั้งปวง ให้โยมกำจัดภัยภายในให้ได้เสียก่อน ให้ละอาฆาตพยาบาท ละโทสะโมหะเหล่านี้ เมื่อโยมมีเมื่อไร ในเชื้อของกระแสจิต แห่งความอาฆาตพยาบาทริษยาทั้งหลาย ความพอใจไม่พอใจในโทสะ จิตมันจะเร่าร้อน นั่นแล มันจะดึงดูดวิบากกรรมในอดีตเข้ามา แล้วโรคภัยไข้เจ็บนั้น มันก็ตามมาเช่นเดียวกัน แต่เมื่อจิตเรานั้นมีแต่ความเมตตา มีแต่ความสงบ ความสงบความเย็นเหล่านี้ ไอ้ความร้อนนั้นเมื่อมันจะเข้ามา มันก็จะเข้ามาแทรกแซงได้ยาก ก็เมื่อเรามีความสงบแห่งจิตอยู่ มีบุญกุศล มีศีล อำนาจแห่งพระรัตนตรัยนั้นคุ้มครอง มันก็จะมีรัศมี มีแสงคอยคุ้มเหมือนอะไรมาครอบกายเราอยู่ อย่างนี้แล ไม่ว่าจะเป็นกัมมันตรังสี รังสีใด เชื้อโรคใดก็ตาม มันก็จะช่วยปกป้องรักษาเราได้ ดังนั้นการที่เราต้องเจริญเมตตาอยู่เป็นประจำ ก็จะมีประโยชน์อย่างนี้ ช่วยปกป้องภัยเราได้ การที่เราเจริญคาถาก็ดี สวดมนต์ไว้อยู่นี้ก็ดี มนต์ที่เราภาวนาจิตอยู่ ไม่ว่าจะเป็นชินบัญชรพระคาถาก็ดี ในขณะที่เราภาวนาเจริญอยู่ในใจก็ดี ออกเสียงก็ดีนี้ ที่เรากล่าวออกมาในอักขระภาษานี้แล มันจะมีแสงสว่าง มีตาข่ายคอยคุ้มกันกายของผู้นั้นที่ภาวนาอยู่ ที่เจริญมนต์อยู่ โดยที่เราไม่สามารถมองด้วยตาเปล่าได้ เหมือนอากาศที่เรามองไม่เห็น แต่เรารู้สึกถึงความเย็นความร้อนได้ จิตวิญญาณทั้งหลายก็เช่นเดียวกัน เมื่อเราจะสัมผัสจิตวิญญาณได้ ก็จะทำให้เรานั้นขนลุกขนพองสยองเกล้าเหล่านี้ ก็นี่แหละเขาเรียกว่า ความรู้สึกได้ นั่นจึงเรียกว่าวิญญาณ ดังนั้นสิ่งที่เรามองไม่เห็น ใช่ว่าไม่มี ก็เหมือนอากาศที่เราทั้งหลายมองด้วยตาเปล่าว่าไม่มี แต่รู้สึกความร้อนความเย็นความหนาวได้เช่นนั้นแล ดังนั้นแล้วขอให้พิจารณาในธรรมอยู่บ่อยๆแห่งความตาย ว่าเรานั้นอยู่ได้อีกไม่นานแล้ว ถ้าเราคิดว่าเราอยู่ได้ไม่นาน เราจะเร่งทำความดีให้มาก การจะเร่งทำความดีคืออะไร คือเมื่อเรามีโอกาสได้ทำความดี เราก็ควรรีบไขว่คว้า เหมือนน้ำขึ้นก็ให้รีบตักเอาไว้ เพราะเราไม่รู้มันจะขึ้นบ่อยหรือไม่ นั่นจิตที่เรามีความเพียร มีความปรารถนาจะทำความดีนั่นแล เขาเรียกว่าบุญเก่า นั่นได้มาหนุน เทพพยดาเขาก็มาโมทนาเปิดทาง เราควรรีบทำ แต่ว่าสิ่งเหล่านี้ใครจะรู้ได้ว่าความตายมันจะมาเกิดกับเราเมื่อไหร่ ดังนั้นการที่เรากำหนดมาเจริญเข้ากรรมฐาน มาเจริญการงานของจิตนี้ จึงเรียกเป็นการกำหนดกรรมขึ้นมา เมื่อเรารู้วันเวลาที่กำหนด เราควรมาเจริญบุญเจริญกุศล เขาเรียกว่ามารายงานตัวต่อเทพพยดาเจ้า ต่อครูบาอาจารย์ ต่อพระพุทธองค์ท่าน เมื่อเรารายงานตัวชำระบาปอยู่บ่อยๆ เมื่อเราตายละสังขารจากโลกนี้ไปแล้ว เราก็ไม่ต้องไปรายงานตัว ต่อยมบาลท่าน เพราะเราได้รายงานตัวมุ่งตรงสู่พระรัตนตรัย ในขณะที่เรามีกายสังขารแล้ว นี่แล เพราะบุญกุศลเหล่านี้ที่เราทำไว้ มันก็จะเป็นเสบียงบุญ ก็เหมือนที่โยมได้มาร่วมสร้างบุญสร้างกุศล อู่ข้าวอู่น้ำไว้ณที่แห่งนี้ เมื่อถึงเวลามีภัย ก็ประโยชน์ที่โยมทำไว้นั่นแล มันจะกลับมาสำนอง ให้ประโยชน์เกื้อกูลกับโยมในภายภาคหน้า โอวาทธรรมจากมูลนิธิเมืองธรรมพรหมรังสี สมเด็จพระพุทธจารย์โต
ครับก็ต้องขอ ขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมรับฟังสำหรับช่องครูกลนะครับ สุดท้ายนี้ช่องครูกลเองก็ขออำนาจคุณพระศรีพระรัตนตรัยจงมาอำนวยอวยชัยให้ท่านผู้ฟังจงมีแต่ความสุขและความเจริญปรารถนาสิ่งใดขอให้สมความมุ่งมั่นดังความปรารถนานะครับสำหรับคลิปนี้ช่องครูกลเองต้องกล่าวคำว่าสวัสดีครับอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้กับช่องครูกลด้วยนะครับสวัสดีครับ